อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์คือราศี มีคนตอบผิดนะครับ เมถุนครับ
การถูกหวยรวยเบอร์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของโชคลาภ มิถุนเนี่ยดาวเจ้าเรือนลาพักก็คือดาวอังคารเลข3ตอนนี้โคจรอยู่ในตำแหน่งอยู่ในเรือนที่ดี จากเรือนสู่พระไปสู่เรือนกัมมะคือมุ่งไปสู่จุดที่เรียกว่าเป็นเกษตรและก็เป็นราชาโชค เรียงไล่เรียงไปเป็นลำดับ จากนี้เป็นต้นไปอีกหลายเดือนก็แปลว่าอนาคตสวยแปลว่ามีลาภที่พึงปรากฏขึ้น 2 ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวแทนของโชคลาภและเงินตราและกุศลผลบุญที่เคยสร้างมาหลายชาติภพและบุญกุศลที่สร้างในชาติภพนี้ถ้าทำผลมันจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ชัดเจนมากครับและเด่นชัดไปจนถึงเดือนกรกฎาคมในขณะนี้ดาวพฤหัสบดีที่เดินอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีมิถุนนั้นโคจรถอยหลังเรียกว่าพัก เวลาในทางโหราศาสตร์เนี่ยครูบาอาจารย์สอนผมไว้นักเมื่อไหร่ที่ดาวดวงใดพักองศาคือโคจรช้าโลกเรา ดาวดวงนั้นจะมีกำลังทำมีโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์ตอนนี้ดาวบนท้องฟ้าพัก2ดวงครับ1คือดาวพุธเลข4เป็นดาวประจำตัวของคุณที่เกิดในราศีมิถุน 2ดาวพฤหัสบดีเลข5เป็นดาวที่จรหรือเดินพักองศาอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีมิถุนเพราะฉะนั้นราศีไหนจะดีเท่ากับมิถุน ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ
อะไรอะ
เขาเรียกเมถุนไม่ได้เรียกสถุนค่ะ
มันต้องเป็นผมที่ได้
อ๋อเหรอคะ
มันต้องเป็นราศีตุล
แล้วอะไรเลิกอะไรดาวอะไรมันย้ายได้ยังไง
ราศีกันมาบังตุล
แม่หมอ
บอกแล้วว่า
อย่า
ให้เหตุผลเยอะต้นเมถุนเอาไป
กิน เอาไปกิน
พี่ฝน ขอเลข3ตัวค่ะตอนนี้เลย
ได้อยู่แล้ว
412ค่ะ
ได้แล้วอะไรนะ
ได้ จริงๆเป็นคนชอบเสี่ยง
แม่ชอบ
แต่เราไม่ไหลไปกับแม่มั้งเหรออ๋อจริงเหรอ
ไม่ไม่เคยซื้อค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งอะฝันก็คือว่าบอกแบบเด็กๆแดนเซอร์บอกอะไรเงี้ยเขาก็ไปซื้อเขาถูกกันหมดค่ะหรือว่าบางทีเนี่ย จะแบบขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ จะชอบไปเจอหมายเลขเดิมๆตามหลักกิโลบ้าง ตามป้ายอะไรอย่างเงี้ย
เจอเลขไอตัวอันนั้นอยู่ซ้ำๆหลายๆที่
ซ้ำๆซ้ำ
เคยซื้อเองไหม
ไม่เคยซื้อเองค่ะแม่จะชอบจนกระทั่งเราเหมือนกับว่าเราอย่าไปตามแม่เลยอย่าไปเหมือนแม่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมองเหมือนน้องไอซ์ว่าการที่เราได้งานเยอะๆนี่เหมือนกับเราถูกหวย เดี๋ยวจะซื้อแล้วแหละถ้างั้นค่ะ
หวยไม่ใช่ชีวิตแต่ชีวิตของเราคือหวย
พงน้ำพริกก็ทำนะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยทำน้ำพริกชื่ออะไรชื่อ
ดวนเลยดวนกับตะโยงเลย
ชื่อพริกหม่องค่ะพริกหม่องบายฝน
ขายที่ไหนบ้างคะ
ขายที่ไอจีของตัวเอง
ไม่ใช่ธรรมดานะคะ
มีเพลงใหม่ด้วย เชิญรับฟังให้ไพเราะครับ เชิญฟังครับ
ค่ะ เพราะไหมคะ
ยังแต่โย่งแกเสร็จแน่เป็นไง
สุดยอด
ไม่ได้ทำอย่างเดียว น้ำพริกอร่อยด้วย
เพลงใหม่แล้วนะคะ
โอเค
ชื่อเพลงน้ำตาทองคำ
น้ำตาทองคำ
ถ้าหากน้ำตาฉันเป็นทองคำฉันคงจะรวยเลิศล้ำทองคำคงล้นห้องนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะเศร้าทำไม มันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราตอบถูกไปทั้งหมด